ซานั้น เฮียนไปอย่าตกต่ำ คำเอ้ย คือนิยายผู้เฒ่าเพิ่นเว้าต่อมา ทรัพย์ก็อยู่ในดิน ศิลป์ก็อยู่ในน้ำ ความงามก็อยู่ที่ใจหมู่เฮาเองนั่นล่ะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เฮียนมาแล้วคันบ่หาเอาก็สิเฮียนเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดนา มันบ่ได้เฮียนได้นาน่ะ พ่อแม่ไถก็ย่างนำก้นควาย เดี๋ยวนี้มันก็ สมัยเขามันก็จั่งซั้นล่ะ โลกมันจะเจริญ เขาไปนำความเจริญหมดแล้วล่ะ อันใดก็ได้ก็ซ่างเขาเถาะ เฮาผู้เฒ่าเฮาก็สืบไว้แด่เล็กๆ น้อยๆ ไป
มานำสืบนี่
เด็กน้อยเขาก็บ่ค่อยฟังดอกแล้วว่า ผู้เฒ่าเว้า ฟังความ
โอ้ คนฟังหลายอยู่เด้ คนฟังหลายอยู่เด้
ผู้เฒ่า อันเด็กน้อยเขาว่าสิไปฟังหยังคำผู้เฒ่า ฟังความเฒ่าหากินบ่พอปาก เพิ่นว่า ฟังความสากอมยังสิได้ใช้ง่าย บ่ไปติละสากอม เขาสิตีหัวกะบาลมึงเตะ มึงต้องไปฟังดอกความสากอม
<laughs> ฟังแล้วมันมีความหมายจั่งใดครับ
ความหมายนั่นก็เพิ่นว่าบ่ฟังดอกความผู้เฒ่าเว้า
ก็พูดต่อ
คันฟังความสากอมนั่นก็คือไปโกงนั่นล่ะ แบกสากอมไล่กันทั่วบ้านทั่วเมือง เพิ่นว่าฟังความสากอมยังสิได้ใช้แรง จนมันตีคุกกับตารางเอิ้นหามึงอยู่ซุมื้อซุเว็นอยู่ คนเด็กน้อยสมัยซุมื้อเขาก็ถิ่มไปหมดแล้ว ถิ่มฮีตคองหลัง
ฮอดเวลาเพิ่นแล้วมันจะสิฮู้ฟัง เดี๋ยวนี้เพิ่นยังหนุ่มอยู่
แต่ว่าคนเฮานี่บัดเฒ่าได้
มันสิโง่มาเองครับ
บัดเฒ่าสิ
มันสิโง่ แม่นครับ
สิโง่อีหยังคือกัน คนชั่ว
แต่ก่อนบ่ฮู้ฟังคือกัน แต่เดี๋ยวนี้เริ่มฟังเป็น
คนชั่วนั่นก็มันก็ชั่วชั่ว แต่ว่ามันชั่วแล้ว โห บัดมันไปบ่ได้ มันสิไปคิดเห็นคำเจ้าของ มันเป็นจั่งซั้นล่ะคนเฮา
ถึงมันบ่ทันฮอดเวลาเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วมัน
สุดท้ายก็โอ้
มันสิโง่
โง่ โง่ อยู่บ่ได้ โง่
แม่นครับ สิทันสมัยล้ำหน้าส่ำใด
บ้านกันในหนึ่ง ผู้หนึ่งก็หาลักงัวลักควายลักหมดซุสิ่งซุอย่าง ผลสุดท้ายบ่ถืกเฮาใด ก็บ่ถืก ไปถืกลูกถืกหลานไหน กรรมย่อมสนองกรรม จั่งว่า กรรมมันบ่ว่างใด กรรมใส่มือใส่ตีนเลยเลยใด กรรมครับ เพิ่นจั่งว่า คันเฮ็ดดี คบเพิ่นอย่าให้คบคนพาลเนาะ
ครับ
ถ้าไปคบคนใดมันพาล มันพาเฮาพาลตลอด เพิ่นบ่ให้คบคนพาล มันก็บ่ว่าล่ะ เด็กน้อยเนาะ ใจเขาเนาะ บ่ใจเฮาก็เรียกมันดอกว่า ชีวิตของเฮานี่มันเจริญแล้วล่ะ มันยังจั่งแต่ว่ามันเฒ่านี่ล่ะ มันเป็นหยังมันจั่งเฒ่า มันจั่งบ่อยู่คือเก่า สิสร้างมันนี่มันกุ้มมโนเบิ่ง ความจนมาแล้ว เพิ่นว่าความเจริญมาแล้ว ความจนพันมาตื่ม ยืมแต่แฮงเพิ่นใช้ แล่นหาแบงก์จนเกือบตาย แม่นติเนาะ เขาบ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ ความเจริญเทิงความทุกข์มาใส่กันได้ล่ะ มันใส่กันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
มันบ่ไปใส่จั่งใดหรอก เจริญ เขาก็บ่ไถไฮ่ไถนา เขาก็บ่เฮ็ดหยัง เขาก็เอาแต่เงินเป็นใหญ่
ครับ
หาแต่เงินเป็นใหญ่ จ้างลูกเดียว นางานหนึ่งเพิ่นก็จ้าง
ครับ
ผู้เฒ่าแต่กี้เสียหยังมา เพิ่นบ่จ้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเด้อ เพิ่นจะมันเพิ่น
แต่ก่อนเฮ็ดเองเบิดเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ย เพิ่นจั่งใด เพิ่นจั่งเลี้ยงลูก ลูก
ครับ
คนเฮานี่มันบ่คือกันกับนางเป็ดนางไก่ดอก เพิ่นว่า ไก่เขากับลูกเขาเป็นสิบเป็นซาว แม่บ่มีเอานมป้อน มือบ่มีคือคนซ้ำ มันก็เอาตีนเขี่ย
ครับ
งืดมันเลี้ยงลูกได้ คนนั้นซ่างโง่กว่าไก่กว่ากาแท้ เพิ่น นางไก่เพิ่นเลี้ยงได้ ได้ลูกก็หลายกว่าเฮาอีก
ครับ
หมาหมูเป็ดไก่ มันหาบ่มีเหยื่อป้อน มันก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงชีวิตชีวัง นาก็บ่ได้เฮ็ด อิหยังก็บ่ได้เฮ็ด แต่เฮ็ดจั่งใดมันจะเฮ็ดได้ คนไฮ่นาสาโท เงินทองกองแก้วก็หาได้ แต่บ่มีความ
ครับ
โอ้ย ชั่วแฮง ครับ ไปเมือ อย่าเว้าหลายหลาย คันเว้าแล้วมันยาวผู้เชื่อ
มารับพรนั่นดิ แม่ยายผันให้พรเด้อบัดนี้ว่า
ไป โชคดีเด้อ
อยู่ดีมีแฮงครับ แวะมาเยี่ยมยาม
การงาน
ตายาย อยู่ดีมีแฮงครับ
ใกล้ก็ให้ใกล้กัน
คันมีลูกมีคู่มีเมียก็ให้
ครับพ่อแม่
ร่ำให้รวย ทั้งลูกทั้งเมียก็เอง ทั้งลูกทั้งเมียไงอ่ะ
ครับ